ครับสวัสดีครับ คลิปนี้คลิปวันที่หนึ่งมกรานะครับ ปีใหม่นะครับ อ่า สองพันยี่สิบหก น่าจะใช่นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้คือแหวนอัดนะครับ ผมเรียกเป็นแหวนรองหัวฉีดตามนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ อืมหน้าที่ของแหวนอัดนะครับ หรือแหวนรองหัวฉีดตัวนี้นะครับ ป้องกันกำลังอัดรั่วนะครับ นะครับ จาก ห้องเผาไหม้ นะครับ นะครับ ก็คือการอยู่ของเขาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ปลายหัวฉีด นะครับ อยู่ปลายหัวฉีด อยู่ด้านรูนี้นะครับ เข้าไปในปลายหัวฉีดนะครับ อ่า ผมแนะนำอย่างนี้ครับ แหวนอัดนะครับ ผมเรียกเป็นแหวนป้องกันกำลังอัดรั่วนะครับ อ่า ตัวนี้เสียหายเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะอย่างเงี้ยหมดสภาพนะครับ เครื่องนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ อี ที แปดสิบ ตัวเนี้ย ก็ใช้กันมาได้เนาะ ผมดูครับ ดูการกดของเขาเนี่ย เสียหมดนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ พยายามซื้อให้ตรงรุ่นนะครับ ถ้าซื้อไม่ตรงรุ่นมันจะเป็นลักษณะเนี้ย คือมันใหญ่เกิน นะครับ มันใหญ่เกินแล้วกด กดมากนะครับ เนี่ย ก็จะเยินอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยกำลังอัดรั่วหมดนะครับ อันนี้ของเก่าของใหม่ ดูของใหม่นะครับ นี่นะครับ รหัสไปซื้อเองนะครับ หรือทักมาได้ครับ เนี่ยของใหม่เขานะครับ เห็นไหม มันจะเรียบเลยนะครับ แล้วมันจะอยู่ อ่า เนี่ยนะครับ เข้าไปลักษณะนี้นะครับ มันจะเข้าไปลักษณะนี้อยู่นะครับ มันอยู่ อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในรูนะครับ อ่า เวลาจะใส่นะครับ ให้เราทำความสะอาดเบ้า เบ้าหัวฉีดตรงนี้ให้สะอาดทุกครั้งนะครับ นะครับ คือถ้าตัวนี้นะครับ ชำรุดนะครับ นะครับ แหวนรองหัวฉีดชำรุดนะครับ แบบนี้นะครับ บางทีเสียมาก เขาเรียกอะไรนะ เสียน้อย เสียน้อยไม่เสียกันนะครับ เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายนะ ทำนองนี้นะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเสียนะครับ อ่า ถ้าตัวนี้เสียนะครับ จะทำให้แรงอัดรั่วนะครับ จะมีอากาศออกบริเวณเบ้ารอบๆเนี่ยนะครับ เนี่ย เบ้ารอบๆเนี่ยนะครับ รอบๆหัวฉีดเวลามันประกอบแล้วนะครับ จะอยู่นี่นะครับ อ่า นะครับ ทำให้แรงอัดรั่วนะครับ กำลังจากแปดแรงเก้าแรงเราก็อาจจะไม่ถึง นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝากไว้นะครับ ก็คือถ้าเรา ทำการฟิตแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเยินลักษณะนี้นะครับ หรือเป็นไปได้ให้เปลี่ยนทุกครั้งนะครับ แหวนอัดหัวฉีด แหวนรองบ่าหัวฉีด ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือหรือแหวนป้องกันกำลังอัดรั่วหน้าที่ของมันสำคัญนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่างวัดด้วยนะครับ ทั้งทางเพจและทาง YouTube นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ